iPhone Air อาจเป็นการพยายามที่ล้มเหลวของ Apple ในการเปิดตัวรุ่นใหม่ที่มีความเป็นเด็ดเด่น แต่ก็ไม่สามารถสร้างกระแสแรงได้ตามที่คาดหวังการลดกำลังผลิตของ iPhone Air ไม่ได้แปลว่าอุตสาหกรรมของ Apple ล้มเหลว แต่เป็นการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาด ซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเร็ว แต่ก็ไม่สามารถข้ามไปถึงความเป็นไปได้ว่า iPhone Air อาจเป็นรุ่นแรกและรุ่นสุดท้ายที่เราได้เห็นถ้ายอดขายยังไม่สามารถฟื้นตัวได้ในปีหน้า Apple กำลังปรับลดการผลิต iPhone Air หลังจากที่ยอดขายไม่เข้าเป้าที่ตั้งไว้ ซึ่งทำให้มีข่าวว่าอาจจะหยุดผลิตในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนักวิเคราะห์ชื่อดัง Ming-Chi Kuo เผยว่า Apple กำลังปรับลดคำสั่งผลิตและกำลังผลิตของ iPhone Air ลงอย่างมาก ซึ่งทำให้มีการลดคำสั่งซื้อและกำลังผลิตลงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบหก และบางชิ้นส่วนจะถูกยุติการผลิตในปี สองพันยี่สิบห้า iPhone Air ก็เหมือนกับ iPhone mini และ iPhone Plus ที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถสร้างฐานผู้ใช้ขนาดใหญ่ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจเมื่อพิจารณาว่ามันจะเป็นอย่างไรกับ iPhone Air ที่มีแนวคิดเป็น บางเบาและพกพาสะดวก แต่ก็ไม่สามารถสร้างยอดขายที่แทบจะถล่มทลายได้เหมือนรุ่น Pro คัวกล่าวว่าความต้องการของผู้ใช้ระดับสูงในตอนนี้ถูกครอบคลุมโดย iPhone Pro และ iPhone รุ่นมาตรฐานอยู่แล้ว ทำให้ Apple ยากที่จะเจาะตลาดใหม่ด้วยรุ่น Air แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะความเป็นไปได้ว่าการปรับกำลังผลิตนี้อาจเป็นการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เพื่อสนับสนุนยอดขายของรุ่น Pro มากกว่า ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องติดตามอย่างใกล้ชิด Apple ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับรายงานนี้ แต่การลดกำลังผลิตอาจเป็นสัญญาณว่าตลาดของ iPhone Air ยังไม่ชัดเจนเท่าที่บริษัทหวังไว้ ซึ่งทำให้เราเห็นว่าการเปิดตัว iPhone Air อาจเป็นการพยายามที่ล้มเหลวของ Apple ในการเปิดตัวรุ่นใหม่ที่มีความเป็นเด็ดเด่น แต่ก็ไม่สามารถสร้างกระแสแรงได้ตามที่คาดหวัง เรื่องน่าสนใจเพิ่มเติม สรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ สรุปข่าวรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง หก มกราคม หกหก Ming-Chi Kuo มั่นใจ Apple เปิดตัว iPad MacBook iPad วันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ สรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า สรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า กรกฎาคม หกห้า ที่มา Ming-Chi Kuo ผ่าน จี เอส เอ็ม Arena